PDP สองพันยี่สิบสี่ กระต่ายตื่นตูมไหนว่าเอื้อทุนพลังงานแต่ราคาหุ้นไฟฟ้าร่วงกราวหากข้อมูลโพลสำรวจความเห็นที่ว่าเป็นจริงก็ให้น่าคิดว่าแล้วเหตุใดหุ้นโรงไฟฟ้าที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากนักลงทุนในตลาดกลับไหลรูดราคาทรุดฮวบทั้งกระดานโดยราคาหุ้นพลังงานโดยเฉพาะในกลุ่มโรงไฟฟ้าถูกเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องและราคาทรุดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัดถึงต้องย้อนกลับไปถามที่มาของโพลเหล่านั้นว่าได้ลงลึกไปถึง “เนื้อแท้” ของแผนพัฒนาพลังงานของประเทศหรือไม่หรือแค่วิเคราะห์อย่างฉาบฉวยเพียงเพื่อหวังจะโหยหาแสงและ “เวทียืน” ให้กับตัวเองเท่านั้น PDP สองพันยี่สิบสี่ กระต่ายตื่นตูมไหนว่าเอื้อทุนพลังงานแต่ราคาหุ้นไฟฟ้าร่วงกราวหากแผน PDP สองพันยี่สิบสี่ และ AEDP เอื้อประโยชน์เข้าทางยักษ์พลังงานแล้วเหตุใดราคาหุ้นผู้ผลิตไฟฟ้าทั้งหลายถึงได้ไหลรูดกระเจิดกระเจิงไปได้หลังจากถนนทุกสายในแวดวงพลังงานพากันลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อถึงทิศทางพลังงานของประเทศโดยเฉพาะแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือแผน PDP สองพันยี่สิบสี่ และแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก AEDP ที่ในว่าจะพลิกโฉมหน้าไปจากอดีตโดยสิ้นเชิงด้วยเหตุที่มีการจุดพลุให้ข้อมูลถึงทิศทางการผลิตไฟฟ้าภายใต้แผนดังกล่าวจะเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกทั้งโซลาร์เซลล์พลังงานลมและไฟฟ้าชีวมวลขึ้นไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมของประเทศจากแผน PDP สองพันสิบแปด เดิมที่กำหนดไว้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทำให้มีการจุดพลุไปถึงทิศทางการผลิตไฟฟ้าภายใต้แผน PDP สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่านี้ว่ามุ่งเอื้อให้กลุ่มทุนพลังงานหรือไม่บทบาทของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ที่ถือเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าภาครัฐจะถูกลอยแพหรือไม่ยังคงจะเป็นกลไกขับเคลื่อนเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศอยู่หรือไม่ล่าสุดภายหลังการเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนต่อร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า PDP สองพันยี่สิบสี่ และร่างแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือ Gas Plan สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาสื่อออนไลน์ในสายพลังงานบางแห่งรีบออกมาตีปี๊บถึงแผน PDP สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่านี้โดยระบุว่าแผนพัฒนาไฟฟ้า PDP สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ที่มีการพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะวัตต์ แต่ช่วงปลายแผนได้เพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัญญาไว้สูงถึง ห หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ จำเป็นต้องมีการจัดหาไฟฟ้าใหม่เข้ามาถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ด เมกะวัตต์ แบ่งเป็นการผลิตไฟฟ้าใหม่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ ในจำนวนนี้ได้จากโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ได้ลดทอนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ในการผลิตไฟฟ้าลงอย่างมีนัยสำคัญ เพราะกฟผ.มีโอกาสลงทุนเพียงโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบทุ่นลอยน้ำขนาด สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เมกะวัตต์เท่านั้น ขณะที่โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหลักๆจะมาจากการเปิดให้เอกชนเข้ามาลงทุน โดยแบ่งเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง เมกะวัตต์ พลังงานลม ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ ชีวมวล หนึ่งพันสี่สิบห้า เมกะวัตต์ ก๊าซชีวภาพ เก้าร้อยสามสิบหก เมกะวัตต์ ขยะอุตสาหกรรม สิบสอง เมกะวัตต์ ขยะชุมชน สามร้อย เมกะวัตต์ พลังน้ำขนาดเล็ก เก้าสิบเก้า เมกะวัตต์ และความร้อนใต้พิภพ ยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์ ที่สำคัญในแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ภาครัฐมีนโยบายขับเคลื่อนไปสู่ Net Zero ในปีคริสต์ศักราช สองพันหกสิบห้า แต่กลับให้เอกชนเข้ามาลงทุนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติมากเกินไป ทำให้ช่วงปลายแผนปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ มีสัดส่วนสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังงานสะอาด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ดศูนย์สี่ บาทต่อหน่วย ต่ำกว่าแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด ปรับปรุงครั้งที่หนึ่ง ที่ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่เจ็ดเก้า บาทต่อหน่วย มีการจัดทำโพลสำรวจความเห็นผู้เกี่ยวข้องและประชาชนที่มีส่วนรับรู้แผน พี ดี พี ที่ว่านี้ ก่อนจะสรุปผลสำรวจที่ได้ ว่าประชาชนส่วนใหญ่ได้แสดงความห่วงใยต่อความมั่นคงด้านไฟฟ้าของประเทศ ที่มองว่าเอื้อให้เอกชนลงทุนโรงไฟฟ้ามากเกินไปและมีการลดทอนบทบาทของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ในการผลิตไฟฟ้าลงจนช่วงปลายแผนนั้น กฟผ.มีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าเหลืออยู่เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกำลังผลิตรวมเท่านั้น หากข้อมูลโพลสำรวจความเห็นที่ว่าเป็นจริง ก็ให้น่าคิดว่า แล้วเหตุใดหุ้นโรงไฟฟ้าที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากนักลงทุนในตลาดกลับไหลรูดราคาทรุดฮวบทั้งกระดาน โดยราคาหุ้นพลังงานโดยเฉพาะในกลุ่มโรงไฟฟ้าถูกเทขายออกมาอย่างต่อเนื่อง และราคาทรุดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัด ไล่ดะมาตั้งแต่หุ้น อี เอ พลังงานบริสุทธิ์ บร.กริมพาวเวอร์ หรือ บีกริม บริษัทผลิตไฟฟ้าหรือ เอ็กโค โกลบอลพาวเวอร์ หรือ จี พี เอส ซี ราชกรุ๊ป ราช ซี เค พาวเวอร์ ซี เค พี หรือกันกุล อินจิเนียริ่ง กันกุล รวมไปถึง Gulf Energy Development หรือ Gulf ราคาหุ้นของผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ในตลาดนั้นไหลรูดลงไปตามๆกัน นี่ขนาดออกโรงสับเละว่าในแผน พี ดี พี สอง พันยี่สิบสี่ นี้ได้ลดทอนบทบาทการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ลงจนท้ายแผนกฟผ.จะเหลือสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่แทนที่จะเป็นผลดีต่อผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนทั้งหลายที่จะเข้ามากินรวบส่วนแบ่งการผลิตไฟฟ้าที่ว่าแต่ไงราคาหุ้นของผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์เหล่านั้นกลับไหลรูดไม่เป็นขบวนเสียอย่างนั้นอันเป็นเครื่องย่อมสะท้อนให้เห็นว่าแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ และแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกหรือ เอ อี ดี พี ดังกล่าวไม่ได้เอื้อให้ผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่เหล่านี้ได้ประโยชน์จนพุงปลิ้นอย่างที่เข้าใจกันตรงกันข้ามในช่วงท้ายของแผน พี ดี พี ที่มีการระบุลงไปอย่างชัดเจนว่าอัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยในช่วงปลายแผนปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ จะอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ดศูนย์สี่ บาทต่อหน่วยต่ำกว่าแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด ปรับปรุงครั้งที่หนึ่งที่ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่เจ็ดเก้า บาทต่อหน่วยยิ่งเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นว่าแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ และแผนพัฒนาไฟฟ้าพลังงานทดแทนและทางเลือก เอ อี ดี พี ที่ว่าไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้บรรดาโรงไฟฟ้าเอกชนอย่างที่เข้าใจตรงกันข้ามกลับทำให้ราคาหุ้นของโรงไฟฟ้าเหล่านั้นไหลรูดลงไปเสียอีกและหากจะย้อนกลับไปดูข้อมูลและบทวิเคราะห์ของบรรดานักวิเคราะห์หลักทรัพย์แต่ละสำนักที่ต่างก็มีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในมือจะเห็นได้ว่านักวิเคราะห์เหล่านี้ต่างวิเคราะห์ออกมาในทำนองเดียวกันถึงผลกระทบของแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่านี้ที่หาได้เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนพลังงานหรือโรงไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่อย่างที่ทุกฝ่ายเข้าใจกันหาไม่แล้วราคาหุ้นกลุ่มพลังงานและโรงไฟฟ้าเหล่านี้คงได้พุ่งกระฉูดรับข่าวดีกันทั่วหน้าไม่สารวันเตี้ยลงอย่างที่เห็นและเป็นอยู่นี้แน่ถึงต้องย้อนกลับไปถามที่มาของโพลเหล่านั้นว่าได้ลงลึกไปถึงเนื้อแท้ของแผนพัฒนาพลังงานของประเทศหรือไม่หรือแค่วิเคราะห์อย่างฉับฉวยเพียงเพื่อหวังจะโหยหาแสงและเวทียืนให้กับตัวเองเท่านั้นแบบเดียวกับหมอดูบางสำนักที่ฟันธงนายกเศรษฐาม้วนเสือนายใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้าต้องรีบหนีออกไปต่างประเทศแถมพอผลออกมากลับตาลปัตรกลับยังมีหน้าอธิบายต่อสาวกว่าเพราะมีดาวศุกร์ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาบดบังเลยทำให้รอดปากเหยี่ยวปากกากันไปแล้ว